ก็คือโบราณกาล เพิ่นสร้างเจดีย์ก็ เพื่อบรรจุ ในอดีตก็บรรจุ คือคล้ายว่า ครอบอัน กระดูก อัฐิอันพระอรหันต์ไว้เพื่อให้คนได้กราบไหว้เอาบุญเพิ่น การจุดประสงค์ในครั้งนี้ก็เพื่อ บั้นปลายแห่งชีวิต บางที่ ที่ได้ บรรจุกระดูก ของปู่นี่ไว้ในหัน เพื่อได้พ้นได้กราบไหว้ อานิสงส์ของการกราบไหว้เจดีย์นี่เลย มันหลาย คัน อันสร้างรากฐานอันนี้ไว้ เกิดในชาติไหนก็จะเป็นมนุษย์ที่ดี ที่เกิดเป็นเทวดากับเทวดาที่ดีพรหมที่ดี เวียนว่ายตายเกิดพบแต่สิ่งดีๆขั้นสุดท้าย ที่ข้านเกิดก็จะได้พบ นาพระศรี ฟังธรรม ในสำนักเพิ่น ก็จะได้บรรลุอรหันต์มา อานิสงส์การสร้างเจดีย์ก็เพื่อ สร้างบุญ สร้างกุศล ขั้น อันดับแรกอะ ก่อนที่ให้ก็ทำให้ใจดีให้ไปแล้วก็ใจดีโดนๆเฮาคิดถึงธาตุที่เฮาก่อสร้างแล้วใจดี บุญก็สิเกิดแก่บุคคลนั้น พบแต่สิ่งดีๆทุกภพทุกชาติ ทุกชาติแสนชาติก็พบแต่สิ่งดีๆอยู่จั่งซี้ล่ะ พุทธศาสนาก็สิ จำเริญรุ่งเรืองไปถึง5,000พระวัสสา มีเท่านี้ล่ะการอานิสงส์การสร้างเจดีย์ก็ได้
สาธุ